คนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลสกิเลสคือความสุปรกของจิตเมื่อจิตสุปรกปากของเขาก็สุปรกด้วยในเมื่อเราอยู่กับเสียงสุปรกแล้วก็ต้องระมัดระวังจะตกใจเมื่อความสุปรกมันเข้ามาถึงถ้าความสุปรกเข้ามาถึงคือการนินทายก็ดีการสรรเสริญก็ดีเราทำใจวางเฉย เหมือนก็นเราอยู่กลางแจ้งแดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาฝนตกก็ยอมรับความเย็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชัว่วเพราะความร้อนและความเย็น เราจะดีใจชั่วจะมีความเป็นสุขหรือไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลการปฏิบัติข้อนี้ชั้นใดแม้คํานินทาแรสนั้งสวยก็เช่นเดียวกันถ้าใครเขาสั้เสริญเราเราก็วางคำาส้เสริอไว้ใครเขานินทาเราก็หย่าสร้างความเดือดร้อนอยากสร้างความสะเทือนใจคิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลว